แนะนำร้านเติม Robux ราคาถูกเลยนะครับซีมาช็อปนะครับ แล้วก็ยังมี ไอ ดี ไก่ตันในเกม Blox Fruits ที่คุณได้เลือกช็อปอีกมากมายเลยนะครับ อีกทั้งนะครับยังมี ไอ ดี ไก่ตัน Anime Adventure นะครับ พร้อมการันตีตัวละครและดองเพชรอีกมากมายนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ฝาก โอเคครับ ผมก็ได้สอนวิธีการตี Leviathan ไปแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยผมมีเรือของ Leviathan แล้วก็คือ Beast Hunter นะครับ พอตีตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราเอาสมอเรือเนี่ยติดไว้กับหัวใจแล้วลากกลับครับ มันจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูคลิปได้เลยนะครับ อ่ะโอเคครับ หลังจากที่เราได้เอาหัวใจนะครับ มาไว้ที่เกาะนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราเดินไปดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงต่อนะ ตอนนี้นะครับ ผมมีนี่แล้วนะ นี่เลยนะครับ Leviathan Heart นะครับ โอเค พอได้นี้มาแล้วนะครับ ก็ให้เราเดินเข้ามาในนี้นะครับ นี่เลย นี่นะครับ กดคุยได้เลยนะครับ นี่ ต้องใช้ ยี่สิบ Demonic Wish นะครับ แล้วก็ ยี่สิบ Vampire Fangs แล้วก็ สอง Dark Fragment นะครับ พอเรามีของครบแล้วเนี่ย เราจะใช้เงิน ห้า ล้านนะครับ กับ Fragment อีก ห้าพัน นะครับ ก็จะสามารถได้มาแล้วนะครับสำหรับท่าการต่อสู้ใหม่ เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมีคนถาม พี่ครับ เอ่อ เรือเนี่ยหายังไง เรือ เรือหาจากการตี Leviathan เรือ Leviathan Leviathan ธรรมดานะครับ นี่ครับ เรือนะครับจะใช้ของค้าเป็นนี่ครับ ห้าอย่างนี้นะครับ ต้องใช้เรือนี้นะครับ เพื่อไปดึงหัวใจนะ ถ้าไม่มีเรือนี้นะครับ จะดึงไม่ได้นะครับ แล้วก็ดึงครั้งเดียวนะครับ ได้ทุกคนที่อยู่บนเรือนะครับ ไม่จำเป็นต้องเฉพาะเจ้าของเรือนะ ได้ทุกคนเลย นะครับ ก็ใครสงสัยอะไรหรืออยากสอบถามอะไรก็ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกทุกอย่างให้ฟังนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ชอบคลิปฝากที่จะกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยละกัน นะครับ ส่วนรีวิวเนี่ยยังไม่ได้รีวิวนะ เออไปดูในช่องของเทนเลอร์ก่อน อ่าไปใช่ช่องของเกมเมอร์โรบอทก่อนนะเห็นเขารีวิวแล้วนะ ก็เลยเออทุกคนคงอาจจะเห็น skill กันแล้วนะ ก็เลยยังไม่ได้ไปทำ Dark Fragment นะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้ฟิว